อ้าวเช็คเสียงก่อนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ คุยสบายนะครับ Mid Week นะครับเรามาดูน้องแตงอ่อนดีกว่า สรุปหนูชื่อตังทอนเหรอครับ น่ารักโอเค เอออย่างแรกเลยก็คืออ่ะเคสนี้เนี่ยประเด็นหลักๆที่มีปัญหาคือปากคว่ำเยอะนะครับปากคว่ำเยอะหน้าหน้าบึ้งหน้าตึงใช่ไหมถูกไหมคือตาหนูชั้นตาหนูสวยแล้วนะอันเนี้ยผ่านแล้วนะสวยนะครับเนาะจมูกหนูก็ใช้ได้นะครับนะผมว่าถือว่าโอเคนะครับนะแต่ว่าประเด็นคือปากหนูเนี่ยมันมันมันไม่รับกับรูปหน้านะครับเนาะมันไม่มีความหวานขาดความหวานชีวิตขาดความหวานเนาะอย่างน้องตังทอเนี่ยถ้าหมอจะ ตกแต่งรูปปากเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะทำประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ที่อันนี้คือไอเดียหมอนะเพราะว่าหนูไม่ได้ส่งรูปให้หมอดูเนาะผมก็เลยประเมินจากรูปทรงปากหนูแล้วกันว่าเออ ออกมาแบบนี้ดีไหม ดูออกไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย หนูมีนัดพรุ่งนี้ค่ะตื่นเต้นอ้าวเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกันนะครับนะ ออกแบบทรงให้คร่าวๆก่อนละกันแล้ววันเจอกันก็จะได้ปรึกษากันอีกทีน้องจอยทำไปนานหรือยังครับ ปีกว่านะครับเนาะเจตนาน้องก็คืออยากให้มันลดความชัดลงใช่ไหมอืม โอเคได้เลยแล้วก็น้องมีรีวิวที่ชอบก็คือชอบปากอิ่มๆอ่ะฮะโอเค เรามาดูแบบนี้ดีกว่า ถ้าแก้ความแรงของปากกระจับเนี่ย คือมันทำได้หลายวิธี ปัญหาของน้องจอยเนี่ยตอนนี้คือแน่นอนแหละกระจับชัดไปสำหรับน้องจอยเนี่ยน้องจอยอาจจะรู้สึกว่าเออก็ตัดกระจับออกสมมติผมตัดออกนี้นะ แค่นี้ เนี่ย แค่นี้ อันเนี้ย จอยโอเคไหมล่ะ อ่ะโอเคมากอะโอเค ชอบแบบนี้ใช่ไหม แต่หมอแนะนำเพิ่มเติมอีกหน่อยได้ไหมนะถ้าถ้าจอยไม่ว่ากันนะครับผมแนะนำว่าอนาคตนะครับจอย ปากจอยบางไปหน่อย นะครับปากจอยบางไปหน่อยมาเติมฟิลเลอร์เนาะมาเติมฟิลเลอร์นิดนึงให้มันดูมีความอิ่ม แล้วก็มีความละมุนเพิ่มขึ้นเนี่ย ขึ้นเห็นปะ แค่นี้เองพอแล้วปากของจอยก็จะได้แบบดูธรรมชาติด้วยแล้วก็ดูอัตราส่วนของปากบนกับล่างอ่ะโอเค เรามาดูกันนะครับนะอ่าใครที่ปากหนานะครับนะอยากให้ปากเป็นทรงมาดูเคสของก้างก็ได้เคสของก้างก็เป็นเคสที่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีผมก็จะเก็บทรงให้ก้างครับ เนี่ยเวลาคนไข้มาผมก็จะเก็บมุมด้านในก่อน ก็กระจับให้เบาๆ ที่ปากโครงสร้างเอียงเยอะๆเนี่ยหรือหน่อยๆเนี่ยผมมักจะทำกระจับไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว เพราะยิ่งทำชัดยิ่งดูเอียงที่รัก อุ้ยดูดิรูปนี้ วาดออกมาแล้วยิ้มเฉยเลยอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ หนูไม่ได้ยิ้มใช่ไหมตอนแรกใช่ป่ะหนูดูถ่ายรูปหน้าตรงแล้วปกติใช่ไหม หมอเก็บทรงให้แล้วหน้าหวานเฉยเลย ชอบไม่ชอบไม่รู้แหละหมอชอบ เคลียร์นะคะโอเคของน้องก้างเรียบร้อยแล้วดีน้องจิ๋วเป็นคนลาวใช่ไหมจิ๋วกับก้างก็คืออยากให้ปากบางลงนะครับแต่ว่า ผมอยากให้สังเกตความแตกต่างนิดนึงระหว่างเคสของน้องจิ๋วกับของน้องกั้งนะ ของน้องกั้งเนี่ย ปากเขาจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เห็นไหมปากเขาจะหนาอย่างเดียวแต่ว่าแต่ว่าเนื้อปากข้างบนนะครับเนื้อปาก ขอบปากข้างบนของเขาไม่ได้เจอมากแต่พอเคสของน้องจิ๋วปั๊บเนี่ยเห็นปะ ขอบปากข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยเนื้อมันเจอขึ้นมานะครับ ใช่ไหมเจอกว่าพอมันเจอกว่าเนี่ยมันเลยทำให้ปากมันดูเบิร์นดูเบิร์นดูหนากว่าดูหนากว่าความเป็นจริงซึ่งความเจอเนี่ยบางเคสอะผ่าตัดไปแล้วช่วยได้บางเคสผ่าตัดไปแล้วยังเจออยู่อันนี้หมอไม่ได้การันตีทั้งหมดแต่เรื่องความหนาเนี่ยดีบางความบางลงเนี่ยบางลงแน่นอนอันนี้เคลียร์นะคะ ก็จะทำให้มันไม่ได้ถึงขนาดว่าบางจนเกินไปนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะให้หลงเหลือ character หรือหลงเหลือตัวหลงเหลือตัวตนของทางน้องน้องจิ๋วไว้อยู่นะครับนะ เห็นภาพไหมนะครับนะก็จะได้ความหวานเพิ่มขึ้นความละมุนเพิ่มขึ้นนะครับเนาะกระจับเนี่ยไม่ไม่แนะนำให้ชัดมากอยู่แล้วคนที่ปากค่อนข้างหนาแล้วปากค่อนข้างกว้างเนี่ยถ้าทำกระจับชัดมากไปจะมันจะดูเหมือนนกครับแล้วมันไม่สวยเนาะขนาดนี้ผมว่ากำลังดีสุดนะครับ สำหรับมอสจริงๆเนี่ยคือคือส่วนตัวเนี่ยผมว่าปัญหาหลักๆของมอสนะ คือปากล่าง มันหนา ปากบนของมอสจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นทรงอยู่หน่อยๆอยู่แล้วนะครับนะจะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้คือผู้ชายไม่ต้องไปอะไรมากกับปากบนส่วนใหญ่คือคือกระจับกระจับมอสจะมีนิดนิดหน่อยอยู่แล้วแล้วก็ทรงปากโครงสร้างปากดูดีนะครับแต่สำหรับผมที่ควรทำมากๆคือปากล่างเก็บปากล่างให้เล็กลงครับแค่นั้นพอแล้ว นะครับถ้าไม่ได้ถ้าถ้าไม่ได้แบบอย่าใช้งบเยอะนะนะครับเปลี่ยนงบมาใช้กระตาดีกว่าหัวตาน้องก็ปิดนึกออกว่าตาน้องเล็กจริงๆตาน้องควรจะต้องใหญ่อย่างนี้ไป ตามอสเนี่ยควรจะต้องแบบโตอย่างเงี้ยออกปะเงี้ยเท่กว่า เข้าใจไหมเออตาน้องเนี่ยมันเล็กไป เปิดหัวตา หัวตาเนี่ยเปิดหัวตาเนี่ยหัวตามันใหญ่ กว่าให้คมให้เฉียวให้หล่อนึกออกไหมหน้าน้องจะได้แบบเท่ขึ้น เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นสำหรับผมอะของมอสเนี่ยไม่ต้องออกไม่ต้องออกแบบอะไรมากมายครับแค่แค่ทำให้ปากข้างล่างเล็กลงจบแค่นั้นเลยปากบนจริงๆแล้วผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำด้วยเพราะว่าผมว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นทรงประมาณประมาณนึงอยู่แหละ ตัดไปอาจจะเปลี่ยนได้ไม่เยอะมากครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำทำปากล่างนะครับบอสนะขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดแชร์เลยแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นอนหลับนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับ